สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ สบายดีท่านผู้ชมกินข้าวแลงกับหยัง ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อมานั่งชมบรรยากาศนำกันกับข่อย เขาบ่มีหยังดอกข่อยนั่งชมบรรยากาศหน้าบ้านข่อยนี่แหละพี่น้อง ฟังเพลงไปนำ ม่วนม่วนเพลงก็มีแต่เพลงม่วนๆ ถึกมกถึกใจข่อยหลาย เพลงอันพี่น้องเคยเห็นอันฟังบ่เพลงอันเขาเจ้า เขาเจ้าร้องเพลงไวๆแล้วเขาเต้นเขาดิ้นนะนะพี่น้องเคยได้ยินบ่ เพลงนั้นแบบเพลงไวๆแบบสนุกสนานแล้วก็พากันดิ้นนะนะ เออลักษณะคือกันกับลักษณะอิหยังก็ คือเวลาเขาต้มน้ำร้อนนะนะ ต้มมันร้อนแล้วเขาสาดออกไปจักมันถืออิหยังแล้วก็บ่ฮู้เนาะ มันก็สิดิ้นไปทำนองนะพี่น้อง เออมันถือเจาะน้อยเดียวนึงดอก แค่ถือเจาะน้อยเดียวเนาะทำเป็นแบบ เปิดเพลงแบบว่าคนมันแบบ มันเคี้ยวเนาะพี่น้องเนาะคนมันเคี้ยว เออลักษณะคนมันเคี้ยวเห็นผู้บ่าวแบบผ่านมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ฮื้อสินใส่ผู้บ่าวนะ <laughs> เออ มันเป็นอันนั้นได้พี่น้องคนเฮานะเวลามันได้ยินเสียงเพลงมันก็คึกคะนองแบบอืม ฟังเพลงม่วนขนาดดอก แล้วก็จับกลุ่มกันแบบนี้นะจับกลุ่มกันเต้นยั่วผู้ชายไปวันๆแบบนี้นะพี่น้องมันม่วนได้จ้ะข่อยก็เป็นนั่นข่อยก็เป็นอาการแบบนั้นคือกันพี่น้องค่ะถ้าข่อยไปฟังเพลงมาแล้วก็มันแบบว่า เออเพลงนี่โอ้ยมันมันคือมาเจาะหัวใจกูแต่เพลงเนี่ยนะมันเป็นอันนี้ได้พี่น้องค่ะอืม มันม่วนเลย สิเจ้าก็ม่วนอยู่บ่พี่น้องพี่น้องเวลาข่อยร้องเพลงให้ฟังม่วนบ่ ม่วนเด้เนาะอืม ฉันนั่งโศกสันที่ชานศาลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล <laughs> ฉันมองตามรถเล่นสุดตา อูดรถดังมามันบาดใจ มันพาเธอไป ให้ไกลฉัน โอ้ยพอละยันพี่น้องพรนำ นะ
แม่นม่วน
มันบ่
ม่วนม่วน
อืม ก่อนเธอจะไปเสียงไมค์ก้องมา บ่งบอกเวลารถเร็วคันนั้นพอละลิขสิทธิ์เขาสิเข้าพี่น้อง เจาะเยาะเยาะเยาะพี่น้องค่ะ เฮ้อ เอาเลยเด้อค่ะบัดนี้ก็เข้าเรื่องเข้าราวเข้าเรื่องพื้นว่าเรื่องพื้นนั้นม้าถึงน้ำฮ้อนนี่แหละพี่น้องบ่ได้เว้าหยังหลายดอกเว้าเรื่องม้าถึงน้ำฮ้อน ถ้าถ้ามนเว้าหยังผิดพลาดไปกับมนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อสำหรับคนหักหมาเนาะเพราะว่าสาวมนก็เป็นคนหักหมาคือกันพี่น้อง อืมเป็นคนรักหมาเหมือนกันค่ะ เออ การที่เราจะพูดอะไรมันเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปย มันไม่ใช่ว่าจะต้มน้ำร้อนแล้วก็สาดใส่หมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจ้าบ่เข้าใจคำมาเปรียบเปยบ่ค่ะเด้อ เข้าใจอยู่ดอกว่ามันไม่สมควรพูด เออ แต่เราก็เปรียบเปยไป มันก็เป็นแค่คำพูดคำเว้าเฉยๆ อย่าพากันโลกสวยหลาย เนาะ
อยู่ว่าบ้านเฮาคนเดียว
เออ ข่อยก็บ่มักคือกันละการคนสิไปทารุณหมาต้มน้ำร้อนสาดใส่หมาอีหลีนะ มันเป็นแค่คำเปรียบเปย อืม อย่าสุภาพกันอะไรกันนักกันหนาหลาย เรื่องไม่เป็นเรื่องก็จะทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ที่ออกมาไม่ได้มาแก้ตัว ออกมาพูดเรื่องความจริง แค่นั้นแหละ ก็แค่หมามันเห่า ความหมายนะหมามันเห่า เหมือนมันโดนน้ำร้อนสาด เอาสั้นละคนเว้าในทั่วประเทศในโลกใบนั้นก็พิษเบิดสันตัวสว่างสั้นก็ได้ เออ รู้อยู่ดอกค่ะว่ามันไม่สมควรพูดนะรู้แต่คุณก็อย่าเยอะ ให้แยกแยะ ฟังแล้วให้คิด อืม นะคะ อย่าเยอะ ชุมเจ้าอย่าพากันเยอะ เพราะว่าเรื่องม้าข่อยเบิ่งแน่ข่อยแพงบักแดงน้อยนะ เออข่อยก็เอาลูกเอาม้าเอามาข่อยก็เลี้ยงสำลูกข่อยสิเอิ้นว่าลูกซะบักแดงน้อยค่ะ เด้อพี่น้อง อืม อย่าพากันอันนั้นอันนี้หลายบ่มีเวียกมีงานอย่าพากันปั้นน้ำเป็นโตหลายอันซุ่มที่ไลฟ์สดนะก็คือกัน
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้
ไอ้พวกที่นั่งไลฟ์สดด่าเขาแป๊บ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 
นั่งตรงนี้เออนั่งตรงนี้
คนในโลกใบนี้เขาบ่ได้ย่องว่าซูเป็นคนดีดอกจ้า คนมันมีกี่ล้านคนล่ะ ประเทศไทยเนี่ยมันตักล้านคนล่ะพ่อใหญ่เพชร
หกสิบเจ็ดสิบ
หกเจ็ดสิบล้านกว่าคน อืม ยอดคนดูก็ไม่ถึงหมื่น ห้าหกพันนะก็ซ้ำนั่นแหละคนที่เขาเบิ่งนะ อืมของข่อยก็คือกัน ของข่อยก็เบิ่งยอดสองสามพันสามพันแต่ก็ภูมิใจ อืม นะ บางทีคนดีๆเขาก็ไปฟัง แต่เขาก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็นหรอกจ้า อืม ไอ้ยิ่งไอ้พวกคนแก่ๆนี่นะไอ้แก่ๆแล้วมาพูดจามึงกูถูดากนี่แห้งบ่น่านับถือเลยพี่น้อง ถ้าถอนงอกมาได้ฟ้าวถอนเด้อพี่น้องเด้อ จะซื้อให้มันหาออกมาด่าชาวบ้านว่าซั่นซะ ขังมันไว้คือหมาแหละ ถ้ามีกรงนะขังมันไว้อย่าให้มันออกมา มันสิมาหากัดชาวบ้าน อืม เฒ่าแล้วมาเว้ามึงเว้ากูนี่แห้งหน้าหน้าบ่รับประทานเลยว่าซั่นซะ แห้งหน้าแบบ ยิ่งกับด่าเด็กเนี่ยนะ
นี่เลย มาใส่กางเกงนอกนั้นว่ะ
ยิ่งกับด่าเด็กนี่นะด่าคนที่เขาอายุน้อยกว่าหั่นนะ ซุมเจ้าล่ะคิดว่าผู้ใดมันสิเสียเปรียบกว่ากันนะซุมเจ้าลองคิดเบิ่งดู <laughs>
ใส่ใส่
เออ โอ้กูอยากหัวเราะเออ บักกูเว้ามึงเว้ากูคืนน่ะ อยากยายนะ อืม ถ้ากูเว้ามึงเว้ากูคืนน่ะก็ อย่าสุภากันดิ้นนะ
ครับ
เออ อีซุ่มแก่เฒ่าแขวบ่มีนี่นะ มักหาด่าชาวบ้านนี่นะ เรื่องตัวเองก็บ่แม่นเสือกว่าซั่นซะ อืม มักเสือกเรื่องชาวบ้าน เขาเข้าใจคือกันว่าจะเสือกไปทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเกาะผิดเขาทำไม ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้กับตัวเองนี่นะ เออ อืม จะมาเดือดร้อนทำไม จะพากันทำถึงปีไหนถึงจะหยุด ทำจนฮอดมือโล่งๆผู้บ่ฮอดผู้น่ะผงทุดีผู้บ่อ่ะผงทุดีบ่ผงรสดีผู้บ่เออ บ่จนสิเป็นผงรสดีผู้บ่จังสิเศร้า อืม เพื่ออะไรคะ สร้างกลุ่มสร้างก้อนเพื่ออะไรล่ะคะ อยากเอาชนะขนาดนั้นเลยเหรอ อะได้อะไรแล้วคะ ตรงนี้ได้โล่หรือยัง ได้เงินกี่ล้านนะคะ ได้เงินกี่แสนแล้ว อืม ใครยกย่องว่าพวกคุณเป็นคนดี ถามหน่อย ฮะ โอ้ยคางคกนี่ นั่งสบายสบายหน้าบ้านตกเย็นมาบรรยากาศดีท่านผู้ชม ฟังเพลงวันไหนเงาเงาเซ็งเซ็งก็ฟังเพลง เออ มีอะไรกินก็กินไป ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ไม่ต้องไปแข่งร่ำแข่งรวย ไปแข่งว่า คนนู้นอยู่ระดับนั้นคนนี้อยู่ระดับนี้ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง อืม
เอาที่ว่าเรามี
คนคู่มือนี่คนคู่มือนี่มันเท่าเทียมกันพี่น้องค่ะ ไม่ว่ารวยหรือจนกับเขาเท่าเทียมกัน ขนาดผู้เพิ่นยักษ์บนผู้เพิ่นนั้นอยู่ อันผู้เพิ่นอยู่ผู้สูงผู้ส่งค่ะ เขาเจ้าก็ยังด่ากันคือหมูคือหมานี่ ภาษาเพียงสำคอยอยากด่าก็ด่าไปบ่เมื่อย เออ กูมีเวลาฟังกูก็ฟัง กูบ่มีเวลาฟังกูก็บ่ฟัง กูก็อยู่ของกูไปแบบนี้แหละ เออ ไผสิมาเฮ็ดหยังใส่กูอ่ะกูบ่ฮู้นะกูอยู่ที่แจ้งนี่แหละจงโป้งอันนี้แหละ บ่ได้ไปหาเรื่องไผพี่น้องค่ะผู้ใดฮักก็ฮักบ่ฮักก็บ่ได้ว่ากัน อืม ไอ้คนที่ว่าโอ้ยกูเกลียดมึงจังเลย ข้อยก็คิดว่าใจก็ตรงกันอยู่เด้ล่ะ <laughs> ใจข่อยกับใจคนที่เกลียดข่อยกับมันก็ตรงกันอยู่ เออ กูก็เกลียดมึงเหมือนกันว่ะ <laughs> เออ นั่นแหละ แต่คนที่มันยกตัวเองว่าตัวเองสูง ตัวเองรวยกว่าคนอื่นเขาหั่นนะ มันน่าสมเพชบ่แม่นหยังดอก เออ มันน่าสมเพช ว่าตัวเองน่ะอยู่ในระดับนู่นและในระดับนี่ อ้างอาณาจักรอ้างบารมีนั่น มันน่าสมเพชเข้าใจบ่ เออ ซึ่งไม่มีใครเห็นด้วย อ้างอาณาจักร อวดร่ำอวดรวยอาณาจักร ตรงนั้นกูก็รวย ตรงนี้กูก็มีรถ ตรงนั้นกูก็ขับ บ้านกูก็รวยกว่ามึงร้อยเท่าพันเท่า เพื่ออะไรคะ ใครเห็นด้วยคะ ใครเห็นกับคุณคะ คุณมีน่ะ เงินในบัญชีคุณมันมีใครเห็นนำคุณดอก เออหลายหลายก็อย่าลืมเสียภาษีล่ะ <laughs> เออ เด้อ อืม อันนั้นก็รวย อันนี้ก็รวย ถ้าคนอื่นเนี่ยเพิ่นเฮ้ย บีบให้ตายมึงอยู่ในกำมือกูอะสันดะ เออ มึงคากูคายก็รอด กูกำมึงก็ตายอะไรทำนองนี้ เฮ้ย กฎหมายมันไม่อยู่เหนือไผดอกพี่น้อง อืม ทุกวันนี้บ้านเมืองมีกฎหมายจะทำอะไรน่ะ เออ พู้นผู้เพิ่นสูงส่งพู้น พู้นตัดสินให้เฮา บ่แม่นเฮาสิมานั่งตัดสินกันเอง ครอบครัวเขาบ่ดีก็ถอยออกไป ครอบครัวตัวเองดีก็กอดเอาโอ้มเอา แนวนั้นมันจบมันงามต่อเจ้าเอง ตัวเจ้าของนั่น เฮ็ดเอา มักคนตอแหลหรือบ่มักคนบ่ตอแหลก็ไปเอา มักแบบใดก็เลือกเอา ชีวิตคนเฮา การฮักการมักคนมัน มันบ่มีผู้ใดมาบังคับกัน เออ คือเบิ่งคลิปข้อยนี่แหละ ผู้ใดมัก ผู้ใดเข้าใจข้อยก็คือเข้าใจ ผู้ใดบ่เข้าใจข้อยก็ ข้อยก็บ่สามารถสิไปบังคับคนในโลกใบนี้ให้มามักข้อย ข้อยก็บ่ได้ต้องการคือคนว่า เออ ต้องการคนอวย คนอวย แหม จริงๆแล้วคนเราเขาก็ต้องการคำความฮักความอวยแต่บ่มีผู้ใดดอกมักคำป้อยคำด่านะ ขนาดข้อยบ่ได้ป้อยได้ด่าไผเขาก็ยังมาด่าข้อย อืม
แม่น
นะ ทั้งๆที่เราก็พูดอยู่ว่า เออ เราด่าคนนะ เราพูดไปนะ เออ เราก็พูดแต่เฉพาะคนที่มาพูดใส่เรานะคะ เออ มันเป็นแบบนั้นพี่น้องเข้าใจบ่ อย่าหยอกกันเถอะอันนี้ก็ได้ เออ อันเรื่องลูกข่อยนะไผสิฮักหรือไผสิซัง ข่อยบ่ได้สนใจเถอะว่าความฮักผัวข่อยกับข่อยให้ลูกข่อยมันเต็มร้อย บ่มีผู้ใดฮักข่อยก็บ่ได้เสียใจหรอกเรื่องลูกข่อยนั่น มันผู้ใดสิว่ามันเป็นเออเป็นใบก็เอาลูกกูบ่แม่นลูกสูเนาะ สูบ่ได้มาหาเลี้ยงซอยกูเนาะ เออ แม่นบ่ล่ะ อยากฮักก็ฮักบ่ฮักก็เชิญ บ่ได้มีไผว่าหยังเลย ไม่มีใครบังคับใครทั้งนั้น เออ ข่อยก็นั่งอยู่เรือนข่อย กินข้าวเรือนข่อย ข่อยก็บ่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับผู้ใด บ่าวเพชรนี่ขี้คร้านแรงว่าซั่นซะ เลาก็บ่ได้ทำความเดือดร้อนให้ไผ แต่คนอื่นน่ะมันมาเดือดร้อนกับผัวข่อยว่าซั่นซะ
มื้อนี้มันอากาศดีมื้อนี้พี่น้องลมดีนั่งรับลมอยู่หน้าบ้าน
อืม ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนอีก เออ ฮักก็เบิ่ง บ่ฮักก็ผ่านว่าซั่นซะ เออ อันเรื่องบางเรื่องถ้าอันใดเราเว้าเปรียบเปยหรือเราเว้าอันนั้นไปก็อย่าสุมาถือเป็นจริงเป็นจังหลาย อย่ามาพูด ให้มันเป็นเรื่องน้อยเป็นเรื่องใหญ่อะนะ เออ เข้าใจบ่ โอเคแหละ แค่นี้แหละ ขี้เกียจพูด เออ นะ
แต่ละมื้อนี่หาแต่เรื่องมาเว้าใส่
เออ มันบ่มีประโยชน์หยังดอก สู้บ่มีประโยชน์หยัง ถ้าสู้แน่จริงน่ะ กูสิบอกไว้ให้นะ สู้บ่มีประโยชน์ดอก สู้แน่จริงนะ สู้ก็ไลฟ์สดได้แต่ส่ำนั่นน่ะ ต้องความสู้แน่แหละ ทั้งๆที่สู้ก็ฮู้อยู่ว่ากูอยู่หม้องใด เออ ถ้ากูเฮ็ดหยังบ่ผิด สู้ก็เฮ็ดหยังกูบ่ได้ ถ้ากูบ่ได้เฮ็ดหยังผิด สู้ก็เฮ็ดหยังกูบ่ได้ว่าซั่นซะ อืม แค่นั้นแหละ การที่สู้ใส่ไล่ใส่ไฟกูเออหนึ่งค้ามนุษย์บ้างอันนู่นนี่นั่นบ้าง <laughs> ก็ไปติดตามมึงแน่ว่ามือมือหนึ่งอะข่อยไปใส่แน่ เด้อค่ะ ก่อนที่จะมาพูดนะ
ต้องไปล้างให้ปะไปล้างไม่เอาลูก
อืม ไปติดตามดู อืม อย่าพากันเบ้าเอามันหลาย อืม อย่ามาใส่ร้ายใส่ไฟกู นะ ให้กูมีกำลังก่อน กูมีกำลังมือใดก่อนเด้อจ้ะ สูบ่ต้องมาขู่กูดอก อืม สูบ่ต้องขู่กูดอก รอกูมีกำลังก่อน กูบ่ได้ไปเฮ็ดกับไผได้คำว่ากำลังนี่ กูสิสร้างเนื้อสร้างโตด้วยน้ำมือกูเอง เออ สิ่งที่เฮ็ดให้พวกมึงตายนี่คือความสำเร็จของกู แค่นั้นแหละ กูว่าส่ำนั้นแหละ กูบ่แม่นสิว่ามีกำลังแล้วกูสิเอาเงินไปเฮ็ดหันผู้นี้ไปเฮ็ดให้ผู้นั้นบ่ มีกำลังของกูคือกูเออสร้างเนื้อสร้างโต เออ
เอาโอเค
เข้าใจบ่ ส่ำนี้แหละนะ มาเด้อมาฟังเพลงนำกันเด้อผู้ใดอยากมาก็มาฟังเพลงนำกัน ซื้อเบียร์ให้กินดอกผู้ใดมักกินเบียร์นะเออ